ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่294 เสียงคำรามหมาป่าระหมีดังขึ้นจากที่อันไกลโพ้น ทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับตกใจ พวกเขาก็เงยหน้าขึ้นด้วยความหวาดผวา เมื่อมองไปยังทั้งสองทิศทางเสียงอุทานจึงบังเกิด นั่นกองทัพหมาป่าเพลิงกับกองทัพหมีเวหนของหมู่ตึกเทวะ ที่แท้ฟังยี่ก็ตั้งใจลากเวลาเพื่อรอกำลังเสริมทีนี้สองหน่วยรบอาณาเขตกงเวสวรรค์ถึงวาระแล้ว ข้าเกรงว่าทั้งหน่วยรบวิหกโรกันและหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตจะไม่สามารถหนีไปไหนได้ฟังยี่เจ้าเร่จริงๆในเมื่อกองทัพหมาป่าเพลิงและกองทัพหมีเวหนมาอยู่ที่นี่ เจ้าภูเขาทั้งสองต้องมาด้วย พวกเขายังเป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น6เลยนะ ด้วยภาพรวมของกองทัพแม้มู่เฉินจะกันวิญญาณสงครามได้เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ครั้งนี้อาณาเขตกงเวสวรรค์ถึงคราวย่อยยับแน่ จิวโยและเซี่ยหยิงก็เงยหน้าขึ้นสีหน้าเปลี่ยนไป ถ้าที่นี่มีเพียงสูป้าพวกเขายังพอทำให้ฝ่ายหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าโจมตีได้ แต่เมื่อใดที่อีกสองทัพของหมู่ตึกเทวะมาถึงสถานการณ์ก็จะหมดความสมดุลด้วยหน่วยรบทั้งสองพวกเขาเป็นไปไม่ได้ที่เผชิญหน้ากับทั้งสามกองทัพ ข่าวนี้สถานการณ์พวกเขาเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ฮ่าฮ่าสูป้าเจอเหยื่อดีๆแบบนี้ไม่เห็นบอกกันเลยนะ ทีนี้รู้หรือยังว่าผลของการแอบกินคนเดียวเป็นยังไง บนท้องฟ้ารัศมีสีแดงและกลิ่นอายเยือกเย็นปรากฏ พร้อมคนจำนวนมากแต่คนที่โดดเด่นสุดคือผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนชายฉกรรจ์ผมสีแดงยืนหัวเราะพร้อมกับ ภาพหมาป่าเพลิงปักอยู่ที่เสื้อดูราวกับกำลังพุ่งทะยาน ถ้าวันนี้พวกข้าไม่มาชื่อเสียงของหมู่ตึกเทวะคงป่นปี้แน่ เบื้องหน้าอีกกองทัพเป็นชายร่างแข็งแกร่งกำยำดูคล้ายกับหอคอยเหล็กที่มีแรงกดดันรอยแผลเป็นที่ฉีกออกมาจากมุมหนึ่งของดวงตา ทำให้เขาดูดุร้ายขณะนี้เขากำลังเปิดหัวเราะราวกับหมียักษ์โบราณ พอได้ยินคำเยาะเย้ยจากทั้งสองสีหน้าซูป้าก็เขียวคล้ำ แต่ก็ไม่ได้ตอกหน้าอีกฝ่ายทำเพียงเนี่ยพูดด้วยความไม่พอใจ นั่นเพราะเขารู้ว่าถ้าสองกองทัพไม่มาช่วย คงเป็นเรื่องตึงมือสำหรับเขาจะจัดการหน่วยรบทั้งสองของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ รบกวนท่านทั้งสองด้วยที่เบื้องล่างฟังยี่ก็ยิ้มสงครามราชครั้งนี้เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของหมู่ตึกเทวะชื่อเสียงส่วนตัวไม่สำคัญเรื่องที่เจ้าภูเขาทั้งสองสละเวลามาช่วยเมื่อกลับไปข้าจะรายงานเรื่องนี้กับท่านประมุขเอง ฮ่าฮ่าท่านฟังพูดจาเข้าหูมากทีเดียวเอ๊ะ เจ้าภูเขาเหยียนเนี่ยหลังหัวเราะเสร็จก็อดไม่ได้จะอุทานประหลาดใจเมื่อเขาเห็นร่างฟังยี่ที่ชุ่มโชกไปเรื่อยๆก่อนจะมองไปยังมู่เฉินที่ยืนประจันหน้ากับฟังยี่ ความงงจึงบังเกิด เพราะเขารู้จักฟังยี่ดีและรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขา ในบรรดาจอมยุทธรุ่นใหม่แห่งภูมิภาคทางเหนือแทบไม่มีใครต่อกรกับชายคนนี้ได้แต่ตอนนี้กลับมีชายอ่อนวัยสามารถบีบให้ฟังยี่ตกอยู่ในสภาพน่าสังเวชนี่ทำให้เจ้าภูเขาเหยียนยังประหลาดใจไอ้หนูนี่เป็นใครถึงสามารถบีบเจ้าจนอยู่ในสภาพนี้ได้ ดวงตาฟังยี่จึงเปลี่ยนไป เขาคือยอดม้ามืดที่สร้างคลื่นกระทบไปทั่วภูมิภาคทางเหนือในช่วงนี้มู่เฉินอย่าได้ประมาทนะเจ้าภูเขาเหยียน ในแง่ของการควบคุมรัศมีจันยี่กล่าวว่าแม้แต่ท่านก็อ่อนด้อยกว่ามันไม่น้อย เพราะเขาสามารถกันวิญญาณสงครามวิหกโรกันได้แล้วโอ้พอได้ยินคำพูดนั้นไม่เพียงแต่เจ้าภูเขาเยียนหลังที่ฉายความตกใจ กระทั่งเจ้าภูเขาเทียนส่งก็มองมู่เฉินด้วยความประหลาดใจพวกเขาทั้งคู่ควบคุมกองทัพ จึงรู้ดีว่าวิญญาณสงครามคือตัวแทนของอะไรตราบใดที่กองทัพสามารถกันวิญญาณสงครามได้พวกเขาจะสามารถขยายระดับพลังรัศมีจันยี่ของกองทัพได้ นี่เป็นทักษะเทพที่ช่วยในแง่ของการต่อสู้ของกองทัพแน่นอนว่าสิ่งนี้น่ากลัวสุดก็คือความสามารถในการกันวิญญาณสงครามนี่บ่งบอกว่ามู่เฉินมีคุณสมบัติในการเป็นจันเจิ้นซื่อ ยังไม่พูดถึงโอกาสในการบรรลุเป้าหมาย แต่เมื่อไรที่เขาสามารถเป็นจันเจิ้นซื่อได้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่างานนี้ปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรแน่กระทั่งระดับต่ำสุดของจันเจิ้นซื่อยังน่ากลัวขนาดนี้มีหน้าเจ้าถึงส่งข้อความด่วนมา เจ้าภูเขาเทียนทรงพูดขึ้น ขณะสายตากวาดมองทั่วมู่เฉินแม้ขุมพลังมู่เฉินยังไม่เพียงพอจะถูกพวกเขามองถึงความสำคัญ แต่ศักยภาพในฐานะจันเจิ้นซื่อมากพอจะทำให้พวกเขามองอีกฝ่ายเป็นภัยคุกคามถ้ามีโอกาสควรถอนต้นกล้าเช่นนี้ทิ้งซะ ฟังยี่เองก็ยิ้ม แม้ใบหน้าจะมีคราบเลือดแต่เป็นรอยยิ้มที่มีความมั่นใจ แม้ว่าพลังต่อสู้ของเจ้าจะนับว่าแข็งแกร่งแต่นี่ก็คงจะเป็นศึกสุดท้ายของเจ้าแล้ว ฟังยี่สงบคลื่นหัวใจก็ไม่ได้เต้นแรงแม้ผลของการต่อสู้ก่อนหน้าจะทำให้เขารู้สึกตกใจแต่ณเวลานี้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการควบคุม มู่เฉินนั้นต้องตายที่นี่แน่ ในภูมิภาคทางเหนือไม่มีใครจำจอมยุทธที่ตายหรอก มู่เฉินเองก็มองสถานการณ์สามเจ้าภูเขาแห่งหมู่ตึกเทวะปรากฏตัวที่นี่ มีหนำซ้ำกองทัพทั้งสามยังปิดเส้นทางการหนีคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาจะตีฝ่าวงล้อมออกไป จิวโยก็ปรากฏข้างมู่เฉินและบอกว่าทำยังไงกันดีถ้าเราทำงานกลุ่มเดียวก็พอจะเจาะวงล้อมออกไปได้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่สามารถช่วยหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตไปได้ โดยการควบคุมรัศมีจันยี่วิหกโรกันของมู่เฉิน แม้จะโดนล้อมอย่างหนักแต่ถ้าพวกเขาทุ่มสุดตัวก็น่าจะหาทางออกไปได้แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องทิ้งพรรคพวกไว้ที่นี่ ฮ่าทำไมหรือพวกเจ้าตัดสินใจจะทิ้งหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตไว้ที่นี่หรือถ้าข่าวนี้รั่วไหลออกไปอนาคตหอวิหกโรกันคงยากจะมีจุดยืนในอาณาเขตกงเวสสวรรค์ ทว่าก่อนมู่เฉินจะพูดฟังยี่กับอ่านความคิดออก สายตาจิวโยก็เปลี่ยนไปไอหมาในฟังยี่เล่ห์เหลี่ยมนะที่พูดออกมาแบบนี้เพื่อพวกเขากัดกันผู้บัญชาการจิวโยผู้บัญชาการมู่ถ้ามีโอกาสก็หนีไปซะหากในอนาคตมีโอกาสช่วยแก้แค้นให้กับหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตของพวกข้าด้วย ทันใดนั้นเซียยิงก็พูดออกมาเขามองไปที่ฟังยี่จากนั้นเงยหน้ามองมู่เฉินกับจิวโยสายตาเขามีความเป็นมิตรมากขึ้น แม้ว่าเซียยิงจะไม่ใช่คนใจกว้างแต่ก็ไม่ใช่คนโง่ไม่อย่างนั้นเขาไม่อาจขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการในอาณาเขตกงเวสสวรรค์ได้แค่ฟังยี่อาปากเขาก็เห็นลิ้นไก่ด้วยสติปัญญาของเขาไม่มีทางให้แผนของฟังยี่สำเร็จฮ่าฮ่าสมกับเป็นผู้บัญชาการเซียยิงหานกล้าซะจริง ฟังยี่บอกว่าในเมื่อเป็นแบบนี้ตอนนี้หน่วยรบวิหกโรกันหนีออกไปได้ก็จะเป็นเวลาที่หน่วยรบเหยี่ยวโลหิตของแกจะสูญสิ้น งั้นก็สู้กันสักตั้ง เซียยิงพูดขึ้นพร้อมกับจิตสังหารฟังยี่เองเนี่ยก็กวาดมองเหล่าบรรดาผู้คนเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องของหมู่ตึกเทวะและอาณาเขตกงเวสสวรรค์ผู้ไม่เกี่ยวข้องโปรดถอยออกไป เมื่อกองทัพอื่นได้ยินคำพูดนั้นหัวใจถึงกับเต้นแรงขึ้นในใจเข้าใจความหมายในคำพูดของทางด้านเซียหญิงว่าเตรียมตัวจะล้างสมรภูมิพวกเขาไม่กล้าตัวเองเข้าไปพัวพันพวกเขาจำเป็นต้องถอยออกมาณตอนนี้ จิวโหยเริ่มลังเลว่าจะทิ้งหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตไว้เบื้องหลังดีไหม ขณะนางกำลังสองจิตสองใจ มู่เฉินเองก็หรี่ตาพร้อมกับยิ้ม ร่างกายค่อยผ่อนคลายลงพร้อมพูดขึ้นว่าดูเหมือนแกจะคิดว่าวันนี้จะชนะแล้วสินะ ใบหน้าฟังยี่ก็เปลี่ยนไปหรือแกคิดว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ตอนนี้แกเหลือคลื่นหลิงเท่าไหร่กันในสถานการณ์นี้แกยังสามารถควบคุมรัศมีจันยี่วิหกโรกันได้มากแค่ไหน ถ้าแกฉลาดข้าแนะนำให้ยอมแพ้หลีกเลี่ยงเรื่องหน่วยรบวิหกโรกันจะบรรลัยมู่เฉินก็ยิ้ม เรื่องหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตเราไม่ปล่อยมือหรอกเมื่อเขาพูดจบความโกลาหลที่ไม่สามารถควบคุมได้จึงบังเกิดในหน่วยรบเหยี่ยวโลหิตที่อยู่ในหุบเขาสายตามากมายปรากฏแม้แต่เซียหยิงและหวูเทียนก็ยังมีสีหน้าเปลี่ยนไป พวกเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกมู่เฉิน แต่พวกเขาไม่คิดว่าในตอนนี้มู่เฉินจะยังคงเทหมดหน้าตักเพื่อช่วยพวกเขา ด้วยแกเนี่ยหรือ แววตาเยาะเย้ยปรากฏเจ้าภูเขาเยียนหลังและเจ้าภูเขาเทียนส่งก็มีท่าทีเยาะเย้ยพวกเขากอดอกมองมู่เฉิน เหมือนต้องการดูว่าชายหนุ่มคนนี้จะมีลูกเล่นอะไร มู่เฉินพูดว่าแกคิดว่าข้าอารมณ์ร้อนจนยอมเล่นกับแกนานขนาดนี้เพื่อให้แกยื้อเวลาออกไปหรือ สายตาฟังยี่เปลี่ยนไป แกไม่ใช่คนเดียวที่ลากเวลาเพื่อรอกำลังเสริมมาหรอกนะ มู่เฉินก็ยิ้มและชี้ไปยังขอบฟ้า นอกจากนี้ขออภัยด้วยครั้งนี้กำลังเสริมของข้ามีมากกว่าแกหน่อยทันใดนั้นพื้นที่ห่างไกลก็สั่นสะเทือนผู้คนถึงกับหัวใจสั่นพวกเขาเงยหน้าขึ้นมองเห็นกองทัพแสงมากมายส่วนเบื้องหน้าสุดเป็นจอมยุทธ3คนที่ปลดปล่อยขึ้นหลิงเชี่ยวกาด อาณาเขตกงเวสสวรรค์หน่วยรบแยกคีรี อาณาเขตกงเวสสวรรค์หน่วยรบเทพผาถ้ำ อาณาเขตกงเวสสวรรค์หน่วยรบกระบี่เทพ เสียงสามเสียงคำรามออกมา ก่อนจะรวมตัวกันทำให้บริเวณนี้โยกคอน แม้แต่เจ้าภูเขาเยียนหลังและเจ้าภูเขาเทียนส่งยังมีใบหน้าเปลี่ยนไป ใครกล้าฆ่าพรรคพวกอาณาเขตกงเวสสวรรค์ของข้ากันแสงกว้างใหญ่พาดลงมาจากขอบฟ้าเผยภาพหน่วยรบยิ่งใหญ่ทั้งสามยืนอลังการบนท้องฟ้า กองทัพอื่นที่เฝ้ามองก็อดอ้าปากค้าง ก่อนจะแลกเปลี่ยนสายตากัน เวลานี้หน่วยรบของอาณาเขตกงเวสสวรรค์มาเสริมที่นี่ถึง3หน่วยด้วยกัน ทั่วบริเวณนี้ แค่เพียงกองทัพของหมู่ตึกเทวะและอาณาเขตกงเวสสวรรค์รวมกันก็เกือบจะมีนักรบถึง100,000 คนแล้ว นี่แทบจะเปิดศึกยักษ์ชนยักษ์ใครจะคิดว่าการปิดล้อมเล็กๆที่เกิดขึ้นในตอนแรกจะเพิ่มแสนยานุภาพขนาดนี้ หากทั้งสองสำนักเปิดศึกกันที่นี่ คงมีศพนองเกลื่อนกลาดเลือดฉาบท้องฟ้า กองทัพอื่นๆที่มองการเผชิญหน้าครั้งนี้ก็อดถอยออกมาเงียบๆพิจารณาจากสภาพปัจจุบันเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นจะเป็นศึกนองเลือดระหว่างหมู่ตึกเทวะและอาณาเขตกงเวสสวรรค์ถ้าพวกเขาถูกลากเข้าไปด้วยพลังพวกเขาคงไม่สามารถทนรับแรงกระแทกได้ ขณะกองทัพอื่นถอยออกจากบริเวณนี้ ใบหน้าของฟังยี่และเจ้าภูเขาทั้งสามของหมู่ตึกเทวะเปลี่ยนไปพวกเขาไม่คิดว่ากำลังเสริมของอาณาเขตกงเวสสวรรค์จะมามากขนาดนี้ เรียซันเป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของผู้บัญชาการอาณาเขตกงเวสสวรรค์ หงหยาและหลิงเจี้ยนก็ต่างมีชื่อเสียงโดดเด่นไม่แพ้กัน หน่วยรบพวกเขาทรงพลังไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน ยิ่งบวกหน่วยรบวิหกโรกันและหน่วยรบเยี่ยวโลหิต สถานการณ์ของทั้งสองฝ่ายก็พลิกกลับแล้วนั่นเพราะฝั่งพวกเขามีจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้น6 3คนแต่ในเขตกงเวสสวรรค์เพิ่มจาก2เป็น5คน หากศึกนองเลือดเกิดขึ้น หมู่ตึกเทวะต้องจ่ายราคาแสนแพงแน่ เมื่อเทียบกับพวกฟังยี่ที่มีใบหน้าน่าเกลียดจิวโยกับเซียหยิงกับโล่งใจ โชคช่วยมากที่กำลังเสริมมาทันเวลาที่แท้เจ้าก็วางแผนเรื่องกำลังเสริมไว้เหมือนกัน จิวโหยเนี่ยมองมู่เฉินเขามีไหวพริบไม่ต่างจากฟังยี่ทั้งคู่ใช้แผนซ้อนแผนแก้สถานการณ์ พวกเราคงต้องจ่ายราคาไม่น้อย ถ้าต้องการจัดการกองทัพจระเข้สวรรค์ ดังนั้นการรอกำลังเสริมมาถึงจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพียงแต่ไม่คิดว่าฟังยี่จะวางแผนแบบนี้เหมือนกันโชคดีที่กำลังเสริมของเราทรงพลังกว่า จิวโหยเองก็พยักหน้า หัวใจกลับเต้นปกติ ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในการควบคุมของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ถึงคราวพวกหมู่ตึกเทวะต้องเป็นฝ่ายกังวลบ้าง ฮ่าฮ่าข้าสงสัยว่าใครกล้าตลบหลังอาณาเขตกงเวสสวรรค์พวกหมู่ตึกเทวะนี่เองแต่ดูเหมือนจะไม่มีพวกตัวเก่งเลยนะทำไมเจ้าภูเขาเทียนหลงกับเจ้าภูเขาไปขู่ไม่อยู่ล่ะ บนท้องฟ้าเรียซันยืนอยู่พร้อมกับกองทัพแยกคีรี สองมือไพล่หลังเสียงหัวเราะที่มีแรงกดดันดังขึ้น เลียซันไม่ธรรมดาและติดอันดับต้นของอาณาเขตกงเวสสวรรค์ในแง่ของชื่อเสียงโด่งดังกว่าจิวโหยและผู้บัญชาการอีก3คนที่นี่นอกจากนี้ชัดว่าเขายังมีพลังเหนือกว่าแม้ว่าจะเป็นจอมยุทธขุมพลังจี้จุนขั้น6เหมือนกัน แต่มู่เฉินรู้สึกได้ว่าแรงกดดันที่ปลดปล่อยออกมาจากร่างอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าผู้บัญชาการคนอื่น ในสมรภูมิรบนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งหมู่ตึกเทวะหรืออาณาเขตกงเวสสวรรค์ดูเหมือนจะไม่มีจอมยุทธคนไหนที่มีพลังมากกว่าเลี่ยซันแล้วเมื่อคำพูดจบก็ทำเอาใบหน้าของซูป้าเจ้าภูเขาเยียนหลังและเจ้าภูเขาเทียนส่งเปลี่ยนไป แต่ไม่กล้าโต้แย้งนั่นเพราะพวกเขาสัมผัสได้ว่าขุมพลังของเลี่ยซันมาถึงระยะปลายสุดของระดับจื้อจุนขั้น6ซึ่งแข็งแกร่งกว่าพวกเขาถ้าเจ้าภูเขาเทียนหลงกับเจ้าภูเขาไปหู่อยู่ที่นี่ผู้บัญชาการเลี่ยซันก็ไม่พูดแบบนี้หรอก ฟังยี่พูดขึ้น ในฐานะจอมยุทธชั้นสูงที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากหมู่ตึกเทวะเขาจึงเต็มไปด้วยประสบการณ์เขาจึงไม่รู้สึกอะไรจากการข่มขู่โดยขุมพลังจื้อจุนขั้น6ระยะปลายสุดของเลี่ยซันไม่มีความหมายที่จะสร้างสมมุติฐานที่ไร้ประโยชน์แบบนี้นะพี่ฟังยี่ ตัวมู่เฉินเองเนี่ยก็ล้อเลียนกลับไปทำให้ฟังยี่โกรธมากสถานการณ์ที่อยู่ในกำมือกลับตาลปัตร ตอนนี้พวกเขากลับเสียเปรียบ แกคิดว่าตัวเองจะเอาชนะจากกำลังเสริมที่แข็งแกร่งกว่าหรือ คำพูดฟังยี่เย็นชามากถ้าเราสู้กันจริงพวกเจ้าก็ต้องจ่ายราคาไม่น้อย ดังนั้นข้าขอเตือนว่าแต่มู่เฉินไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดอีกฝ่าย และมองไปยังผู้บัญชาการทั้งสามท่านตั้งกระบวนทัพเถิดในเมื่อมาแล้วก็ต้องให้เห็นเลือดออกกันมั่งมิฉะนั้นคนอื่นจะไปพูดว่าอาณาเขตกงเวสสวรรค์ดีแต่คุย ผู้บัญชาการเสียหญิงเมื่อเราเคลื่อนพลก็ขอให้เจ้าหาโอกาสนำทัพตะลุยเปิดทางออกมา สายตามู่เฉินมองยังกองทัพเหยี่ยวโลหิตได้เลย เรียซันเองก็หัวเราะสาสมแก่ใจ ชัดว่ารู้สึกชอบในการตัดสินใจเด็ดขาดของมู่เฉิน ในเมื่อเวลานี้พวกเขาเหนือกว่าก็ต้องใช้ทุกอย่างทั้งหมดสำหรับราคาทุกสิ่งอย่างต้องมีการสูญเสียบ้าง พวกเขาไม่สามารถหยุดได้เพียงเพราะต้องจ่ายราคาบางส่วน หลังจากเลี่ยซันหัวเราะเสร็จหน่วยรบแยกคีรีก็คำรามเสียงพวกเขาดังสะเทือนไปทั่ว รัศมีจันยี่ปรากฏ จำนวนนักรบแยกคีรีมากกว่า10,000 คนซึ่งมากกว่าหน่วยรบวิหกโรกัน จากจุดนี้จุดเดียว ก็สามารถเห็นรากฐานอันยิ่งใหญ่ของหอแยกคีรีในอาณาเขตกงเวสวรรค์ได้แม้ว่าหน่วยรบวิหกโรกันจะพยายามไล่ตามในช่วงหลายปี แต่พวกเขาก็ยังด้อยกว่า เมื่อเทียบกับราชันชาญศึกของอาณาเขตกงเวสวรรค์ สำหรับอีกสองหน่วยรบก็ระเบิดรัศมีจันยี่ออกมา หน่วยรบทั้งสามเข้าล้อมกองทัพหมาป่าเพลิงและกองทัพหมีเวหนที่อยู่บนท้องฟ้าขณะปลดปล่อยรัศมีจันยี่ ใบหน้าของฟังยี่สูป้าและคนอื่นถึงกับเขียว พวกเขาไม่คิดว่ามู่เฉินจะใจเด็ดแบบนี้โดยไม่คำนึงถึงผลที่ต้องนองเลือด ตอนนี้ควรทำยังไงฟังยี่และเหล่าเจ้าภูเขาพูดคุยกันภายใต้คลื่นหลิงจากสถานการณ์ปัจจุบันอาณาเขตกงเวสอนถือไพ่เหนือกว่าถ้าพวกมู่เฉินเต็มใจจะจ่ายสามกองทัพของมู่ตึกเทวะตกที่นั่งลำบากแน่ ทางฟังยี่เลยบอกว่าถอยเถิดเราต้องรักษาพลังของเราไม่ควรจะสู้ศึกที่เสียเปรียบรอให้กองทัพหมู่ตึกเทวะมารวมตัวการแก้แค้นเรื่องวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปเมื่อได้ยินแบบนั้นสามเจ้าภูเขาก็ทำได้เพียงกัดฟัน ถ้าพวกเขาสู้ในสถานการณ์นี้คงต้องบาดเจ็บหนักแม้ว่าในเขตกงเวสวรรค์จะต้องสูญเสียแต่ชัดว่าหมู่ตึกเทวะจะสูญเสียมากกว่า ในเมื่อตัดสินแล้วพวกเขาก็ไม่ลังเลแต่ละคนโบกมือให้สัญญาณกองทัพด้านหลังก็เตรียมตัวจะถอยออกไปในเมื่อมาแล้วก็ต้องทิ้งอะไรไว้บ้างสิ ไม่เห็นภาพนั้นเลียซานพูดขึ้นเขาโบกมือทันใดนั้นรัศมีจันยี่แยกคีรีปรากฏก่อตัวเป็นหอกขนาดยักษ์ ล้อมกองทัพหมีเวหนเอาไว้ ส่วนอีกสองผู้บัญชาการก็นำกองทัพเข้าต่อสู้กับกองทัพหมาป่าเพลิง แม้กองทัพหมาป่าเพลิงและกองทัพหมีเวหนจะล่าถอยแต่พวกเขาตั้งแนวป้องกันเอาไว้ เมื่อเห็นการโจมตีพุ่งเข้ามาพวกเขาก็ปลดปล่อยรัศมีจันยี่ รัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตปะทะทำเอามิติถึงกับสั่นไหว ก่อให้เกิดพายุทำลายภูเขาหลายลูก จนพังลาบเนี่ยเป็นหน้ากองแต่เผชิญหน้ากับการโจมตีเต็มกำลังของสามหน่วยรบแห่งอาณาเขตกงเวสวรรค์ กองทัพหมาป่าเพลิงและกองทัพหมีเวหนที่มีความคิดจะถอยก็ไม่สามารถต้านได้ ขณะรัศมีจันยี่ปะทะ รัศมีกองทัพทั้งสองของหมู่ตึกเทวะก็กระเพื่อม ทำให้มีร่างแสงจำนวนมากดิ่งลงมาทั้งหมดนั้นเป็นนักรบที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าตาย มู่เฉินปรากฏตัวเหนือหน่วยรบวิหกโรกัน แสงสีทองปรากฏ บาดแผลที่ได้รับจากการต่อสู้จากฟางยี่หายดีจนเกือบหมด ฟื้นฟูพลังกลับมาแล้ว เราจะฟัดกับใครดี จิวโหยก็เอ่ยถามขึ้น สายตามู่เฉินมองไปยังฟางยี่ที่กำลังถอย กองทัพจระเข้สวรรค์เห็นชัดว่าเขารู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงกับอีกฝ่าย ครั้งนี้แม้เขาใช้ไพ่ตายไปมาก แต่ก็สามารถแค่บีบให้ฟางยี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ นี่ทำให้เขาเข้าใจดีว่า เจ้าบันทึกมังกรหงส์น่ากลัวขนาดไหน ในเมื่อเขาบีบอีกฝ่ายจนถึงสภาพนี้ ก็ไม่สามารถปล่อยให้หนีไปได้ เราปล่อยมันไปไม่ได้ มู่เฉินชี้นิ้วไปยังฟางยี่ที่กำลังถอย พร้อมกองทัพจระเข้สวรรค์ ลงมือ หน่วยรบวิหกโรกันเบื้องหลังก็คำราม หลังจากอดทนมาครึ่งค่อนวัน ในที่สุดถึงเวลาปลดปล่อยพลังแล้ว โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ